ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยประสบปัญหาเดียวกันกับผมนะฮะในการขับขี่รถยนต์ตอนกลางคืนนั่นก็คือมองเส้นทางไม่เห็นนะฮะไฟหน้าที่สาดส่องออกไปเนี่ยมองเห็นได้อย่างไม่ชัดเจนนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจเป็นเพราะว่ารถของเราเนี่ยติดฟิล์มเข้มเกินไปนะฮะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเมืองร้อนนะครับทำให้การใช้งานรถยนต์ตอนกลางคืนเนี่ยอาจทำให้ภาพที่เรามองออกไปด้านนอกเนี่ยมัน drop ลงไปนะทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยลดน้อยถอยลงไป ซึ่งไฟหน้าที่ดีนะฮะก็ควรจะเป็นไฟหน้าที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับช่วยลดอุบัติเหตุนะฮะแต่ต้องไม่ไปแยงตาคันหน้าด้วยนะครับและหลอดไฟที่ผมจะเลือกใช้ในวันนี้นะฮะนั่นก็คือหลอดไฟของ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen นะครับซึ่งหลอดไฟของ OSRAM ตัวนี้เนี่ยนะฮะทาง OSRAM เนี่ยเขาก็เป็นผู้ผลิตหลอดไฟรายใหญ่ของโลกเลยนะฮะผลิตหลอดไฟ OEM ให้กับโรงงานประกอบรถยนต์หลายค่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทางฝั่งของยุโรปหรือทางฝั่งของญี่ปุ่น และ OSRAM เนี่ยเขาก็ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานอีกด้วยนะฮะและตอนนี้นะฮะผมก็เปลี่ยนหลอดไฟ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen ให้กับ Honda Jazz GK คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยไฟที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่เนี่ยก็มีค่าการส่องสว่างเนี่ยที่มากกว่าเดิม มองเห็นได้ไกลกว่าเดิมนะฮะโดยหลอดเดิมของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นโคมแบบ multi-reflector นะฮะแล้วก็หลอดเนี่ยเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาที่เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะฮะแสงของคันนี้เนี่ยก็จะเป็นแสง warm light สีส้มนะฮะการที่ผมเปลี่ยนเข้าไปใหม่เนี่ยนะฮะหลอดไฟของ OSRAM เนี่ยเขาก็จะได้ค่า K อยู่ที่ 6,000K นะฮะแสงเนี่ยก็จะเป็นแสงสี cool white นะฮะก็คือเป็นแสงสีขาวๆสวยงามมากนะฮะซึ่งไม่ผิดกฎหมายด้วยนะเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาให้ใช้แสงไฟได้ 2 สีครับนั่นก็คือไฟสีเหลืองอ่อนๆแล้วก็ไฟสีขาว และยังได้ค่าลูเมนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะจากเดิมเนี่ยหลอดฮาโลเจนเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ลูเมนต่อหลอดนะฮะสำหรับขั้ว H4 แต่หลอดไฟของ OSRAM ตัวนี้เนี่ยได้ถึง 1,800 ลูเมนเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือได้ค่าส่องสว่างที่มากกว่าเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน่วยวัดความสว่าง 2 หน่วยที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับนั่นก็คือหน่วยลูเมนและก็หน่วยลักซ์นั่นเองนะฮะหน่วยลูเมนเนี่ยคือหน่วยวัดความสว่างจากจุดกำเนิดของแสง ซึ่งก็คือหลอดไฟนั่นเองครับในขณะที่หน่วยลักซ์เนี่ยคือหน่วยวัดความสว่างของแสงต่อพื้นที่ที่แสงส่องกระทบนะฮะสมมุติว่าหลอดไฟดวงเดียวกันอยู่ห่างจากพื้นที่ที่ตกกระทบในระยะทางที่แตกต่างกัน หลอดไฟที่อยู่ใกล้พื้นที่ที่แสงตกกระทบมากกว่าจะมีค่าลักซ์มากกว่าหลอดไฟที่อยู่ห่างจากพื้นที่ที่ตกกระทบเสมอ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะวัดความสว่างของหลอดไฟแต่ละชนิดว่าหลอดไหนสว่างกว่า หรือว่าความเข้มของแสงหลอดไหนมากกว่าเนี่ยก็ต้อง mark จุดตำแหน่งของหลอดไฟให้อยู่ในจุดเดียวกันนะครับห่างจากจุดตกกระทบของแสงเท่ากัน ซึ่ง 2 รูปด้านล่างนี้นะครับจะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างระยะทางจากไฟหน้าที่แสงสาดออกไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะโดยหลอดไฟของ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen เนี่ยก็สามารถส่องไปได้ไกลกว่าหลอดฮาโลเจนที่เป็นแบบมาตรฐานถึง 70 เมตรนะครับพูดง่ายๆก็คือจาก 150 เมตร เป็น 120 เมตรนั่นเอง ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมองเห็นทางข้างหน้าได้ในระยะทางที่ไกลกว่าครับ และข้อดีอีกอย่างนะฮะของหลอดไฟ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen เนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับแสงไฟสีขาวแบบ Cool White นะฮะค่า K เนี่ยอยู่ที่ 6,000K นะฮะแสงจะไม่ขาวจนเกินไปนะครับทำให้การจับถนนของแสงเนี่ยสามารถทำได้ดี และก็ยังได้แสงที่สวยงามนะฮะแล้วก็ยังมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับและข้อดีถัดไปนะครับก็คือแสง Cut Off ของหลอดไฟ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen เนี่ยยังมีความคมชัดนะครับใช้ได้กับทั้งโคมไฟที่เป็นแบบ Multi Reflector แล้วก็โคมไฟแบบ Lens Projector อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยหลอดไฟ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen เนี่ยยังประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมนะฮะประหยัดกว่าหลอดฮาโลเจนแบบทั่วไปเนี่ยถึง 65%นะครับเพราะว่าเขาใช้กำลังไฟเพียงแค่ 20 วัตต์เท่านั้นเอง มากกว่านั้นนะครับทาง OSRAM เนี่ยเขาก็ได้ออกแบบหลอดไฟรุ่นนี้เนี่ยให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับด้วยการใช้สีเทากัน metallic นะครับขนาดตัวหลอดเนี่ยกระทัดรัด แล้วก็ที่ก้นหลอดเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับทำให้การติดตั้งเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนดีไซน์นะครับเขาก็ยังแยกกล่องควบคุมหรือว่าตัว Control Box เนี่ยออกจากตัวหลอดไฟด้วยนะฮะในขณะที่แบรนด์อื่นๆเนี่ยหลายแบรนด์เนี่ยเขาลดต้นทุนโดยการใช้ตัวกล่องควบคุมเนี่ยติดอยู่ที่ก้นหลอดเลยนะครับซึ่งกล่องควบคุมตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุมกระแสที่รับเข้ามานะและจ่ายให้กับตัวหลอดไฟอย่างคงที่ และก็ยังควบคุมการทำงานของระบบพัดลมระบายความร้อนที่อยู่ตัวก้นหลอดอีกด้วยครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าให้เป็นหลอด OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราดึงปลั๊กที่อยู่บริเวณหลังโคมออกก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้ดึงตัวยางกันฝุ่นออกนะครับเมื่อดึงยางกันฝุ่นออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นตัวล็อกหลอดไฟนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเหล็กเส้นเล็กๆนะครับให้เรากดแล้วก็ดันลงไปเล็กน้อย ตัวเหล็กเนี่ยก็จะหลุดออกจากเบ้าแล้ว และเราก็ใช้มือหยิบหลอดไฟเดิมออกมาได้เลยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยหลอดไฟก็จะถูกดึงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นให้เราเตรียมหลอดไฟ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen นะครับนำมาถอดวงแหวนออกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องใส่วงแหวนตัวนี้เข้าไปก่อน พอเราใส่วงแหวนตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ใช้เหล็กเส้นเมื่อกี้นะฮะที่เรากดออกมาเนี่ยกดเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ให้เอาตัวยางกันฝุ่นที่เราถอดออกมาเนี่ยใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับโดยกดให้แนบสนิทเพื่อป้องกันน้ำแล้วก็ฝุ่นต่างๆเนี่ยเข้าไปในโคมไฟนะครับและเราก็นำตัวหลอดไฟนะครับเสียบตามเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราสังเกตดีๆครับว่าตัวหลอดไฟเนี่ยจะต้องตั้งตรงนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการเสียบปลั๊กครับเมื่อเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ใช้ cable tie ที่เขาให้มาในชุดนะครับล็อกเข้ากับจุดไหนก็ได้ของตัวรถนะครับเพื่อป้องกันการสั่นนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหลอดไฟ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen ที่ผมได้นำมารีวิวกับ Honda Jazz GK คันนี้นะครับนอกเหนือจากหลอด H4 แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีอีกหลายขั้วเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นขั้ว H1 H7 H11 HB3 HB4 แล้วก็ HIR2 นะครับและไหนๆเราก็เปลี่ยนหลอดไฟหน้าไปแล้วเนี่ยผมแนะนำครับให้เปลี่ยนตัวหลอดไฟหรี่ไปด้วยเลยนะครับเพื่อให้แมทช์กับตัวไฟหน้านะฮะซึ่งหลอดไฟหรี่ของ OSRAM เนี่ยก็เป็นขั้วแบบ T10 นะครับเราสามารถดึงและเสียบเข้าไปได้เลยนะฮะแสงของไฟเนี่ยก็เป็นแสงสีขาว cool white เหมือนกันนะครับเป็นค่า 6,000K เหมือนกันนะครับเมื่อเราเปิดพร้อมกันแล้วเนี่ยก็จะได้แสงที่มัน match กันค่อนข้างสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับและสำหรับหลอดไฟ OSRAM LED Retrofit รุ่น XLZ New Gen และหลอด T10 ของ OSRAM นะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านประดับยนต์ทั่วไปนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเขาก็ได้นะครับผ่าน Lazada Mall Official ของ OSRAM Thailand นะครับหรือว่าถ้ามีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามได้ที่เพจ Facebook ของ OSRAM Thailand ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ OSRAM สว่างกว่าเดิมปลอดภัยกว่าเดิมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ